ความสำเร็จมันเกิดขึ้นกับคนขี้เกียจได้ด้วยเหรอ <laughs> มาดูครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็ ความเอาข้าวไข่เจียวนะไม่รู้จะกินอะไรเนาะ นะแล้วก็เราก็มี น้ำพริก อ่าน้ำพริกกุ้งไข่กุ้ง ใส่มันลงไปเลยบนไข่เจียว ใส่มันลงไปละ อ่า อร่อยดี แต่มีความสุขแบบคนขี้เกียจ ไม่ ไม่น่าดี ข้าวตอนเช้ากัน นะอยากขี้เกียจเลยครับ เป็นอันว่า ความสำเร็จเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคนที่ขยันเท่านั้นแหละครับ คนขี้เกียจมันขึ้นเกิดขึ้นมาเล็กๆน้อยๆ